สวยมากครับวันนี้เบียร์มาด้วยนะครับผมเห็นแวบๆอยู่ เอาเลยนะครับเสียง ผมบอกคำเดียวเลยครับเสียงเอาเลยครับ
ออกได้ตรงแรงแน่นอนฮะ
ไม่ฮึกฮักแล้วครับเนียนแล้วครับ
สองพันแรงม้า
เนียนแล้วครับ ได้เห็นเวลาแล้วครับวันนี้ ท้ายใบหยกเรายังไม่เห็นเวลาเลยนะครับวันนี้เราจะได้เห็นเวลาเขาแล้วนะครับ ผมว่าเนียนที่สุดตั้งแต่ตั้งแต่เทสมานะครับ เสียงโค้งเสียงเครื่องดีที่สุด วันนี้เราจะได้เห็นท้ายใบหยกแล้วนะครับ วันนี้จะได้เห็นเวลาจริงแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ่ะท้ายใบหยกครับ เห็นเวลาจริงแล้วครับวันนี้ จะสมบูรณ์แบบไหมนะครับบอลเด็กขับครับคันนี้ ได้เห็นเวลาแล้วครับวันนี้ แปดจุดสอง ครับ หกสิบฟุต หนึ่งจุดสาม ดีนะครับเข้าเส้นสามร้อย อันนี้รอความสมบูรณ์แบบอย่างเดียวนะครับ รอความสมบูรณ์แบบอย่างเดียวนะครับ แปดจุดสอง ฟังได้นะครับ นะ เดี๋ยวก็รู้ครับว่าเวลาเท่าไหร่ ดูร่างทองดีกว่าครับ
ด้านในก่อนเฉพาะที่เกี่ยวข้องนะครับไม่เกี่ยวข้องเชิญด้านนอกรั้วนะครับที่กำหนดไว้ให้นะครับที่กำหนดไว้ให้นะฮะ
ร่าง ร่างทองเรายังไม่เห็นเวลาเลยนะครับ
รบกวนด้วยนะครับขอเฉพาะทีมงานที่เกี่ยวข้องนะครับ อินโฟยูทูบเบอร์ครีเอเตอร์ทั้งหลายนะขอความร่วมมือด้วยนะฮะขอบคุณครับ
ร่างทองเรายังไม่เห็นเวลาเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูเวลาร่างทองเลยครับ อยากเห็นเวลาคันนี้เหมือนกันครับ รถมันยังไม่ตรงเลยครับคันนี้ แรงอะมันแรงแน่นอนครับผมบอกแล้วว่าแรงม้าไม่ได้เป็นตัวกำหนดความชนะแพ้นะครับ ลงพื้นครับถึงชนะหรือแพ้ ว่ากันไปครับไม่เป็นไร ผมเชื่อความรู้ของคนไทยก็ไม่ได้แย่ครับคนไทยเซ็ตรถเก่งมากผมบอกเลยถ้ามีเวลา ไม่ได้น้อยหน้าใครครับแต่ทุกวันนี้เพียงแต่ว่าของเราสู้เขาไม่ได้เท่านั้นเอง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตาม TikTok ออโรตอรี่ผมด้วยนะครับ มาเรามาดูเขาดีกว่ายังไม่เห็นเวลาเลยครับคันนี้ น่าจะได้อยู่แปดกลางๆแปดต้นๆเรามาเชียร์ดีกว่าครับผมมาใจช่วยตรงยัง
เมื่อวานออกได้เนาะ
อาจารย์อ๋อบอกว่าตรงแล้วนะครับ เอาไหมเอาไหมเอาไหม มันหอกวะ มันหอกเพราะอะไรวะ มันหอกเพราะอะไรเงี้ย
ไฟไม่พอ
อ๋อ ยางมันเหนียวใช่ไหม ดูร่างทองครับ เมื่อกี้ถามอ๋ออ๋อบอกว่ามิดไฟไม่พอครับมันโดดแล้วมันหอกครับ เจ็ดคงเห็นนะครับคันนี้ผมมั่นใจว่าเจ็ดเห็นอยู่แล้วครับ เพราะเมื่อวานนี้ตุปัดตุเป๋ยังแปดต้นเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ แรงแน่นอนครับ โอ้ดีแน่นอนครับ เย้ เจ็ดเก้าครับ เข้าเส้นสามร้อยสิบเอ็ด หกสิบฟุตยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ หกสิบฟุตยังทำได้อีกเยอะเลยนะครับหกสิบฟุต หนึ่งจุดห้า ต้องได้ดีกว่านี้ครับ หกสิบฟุตได้ หนึ่งจุดสาม น่าจะได้นะครับ กลางปลายยังไม่ค่อยเดินครับ อ่ะดูนี่ดีกว่าครับ ดูร่างทองดีกว่าครับ เจ็ดเก้าแล้วครับคันนี้ หนูโคราชไม่มาครับมาพรุ่งนี้ คันนี้เร็วกว่าเจ็ดเก้าแน่นอนนะครับเพราะว่าหกสิบฟุต หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันยังมันยังรถยังไม่โดดออกเลยนะครับ ผมบอกเลยยังไง คันนี้เคยเร็วสุด หนึ่งจุดสอง นะครับหกสิบฟุตตอนนี้ หนึ่งจุดห้า เนี่ยเหลือ ศูนย์จุดสาม นะครับ เจ็ดจุดเจ็ด เห็นอยู่แล้วครับ เพิ่งเริ่มวิ่งได้นะครับวันนี้เพิ่งคันนี้เพิ่งวิ่งได้นะครับ เมื่อกี้เจ็ดเก้าครับ คันนี้เจ็ดเจ็ดได้อยู่แล้วครับมั่นใจครับเจ็ดเจ็ดได้แน่นอนครับ แต่เจ็ดเจ็ดมันยังไม่ทันนี่ครับเพราะเขาเจ็ดห้านะครับ มันต้องเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงครับเดี๋ยวค่อยๆว่าไปครับ มาเชียร์ล่ามทองกัน ค่อยๆลงค่อยๆลงเดี๋ยวก็ถึง ชนะวันแข่งนะ ใช่เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเห็นเวลาซ้อมเขาแล้วโคตรนิ่งเลย เจ็ดห้านี่ก็วิ่ง step step เดิมด้วยนะครับ คือรถเขานิ่งมากแล้วตอนนี้ ซ้อมครับพรุ่งนี้มีซ้อมอีกครับ ดีครับดี เออเจ็ดหกครับ เจ็ดหกเก้าครับ หกสิบฟุตหนึ่งจุดสองมาแล้วครับ อาได้เสียวได้เสียว เจ็ดจุดหกเก้าครับหกสิบฟุตหนึ่งสองเข้าเส้นสามร้อย ปลายยังเหลืออีกนะครับปลายยังเหลืออยู่ ปลายยังเหลือเยอะครับ ปลายเข้าเส้นได้มากกว่านี้ครับแต่หกสิบฟุตนี่น่าจะหมดแล้วเหมือนกันนะครับ หนึ่งจุดสองเจ็ด เนี่ย เจ็ดจุดหก ครับ เอาครับได้เสียวได้เสียว ร่างทองมาอีกรอบแล้วครับ มาเชียร์ร่างทองดีกว่าครับ มาแล้วครับร่างทอง อ่ามาช่วยกันเชียร์ครับ เจ็ดจุดห้า ไปก่อน
ด้านข้างหลบเลยครับด้านข้างหลบทั้งหมดเลยครับด้านข้างหลบทั้งหมดเลยครับ
เอา เจ็ดจุดห้า ติดกระเป๋าไปก่อน
ไม่เกี่ยวข้องเชิญด้านนอกเลยนะครับไม่เกี่ยวข้องเชิญด้านนอกเลยนะฮะ
เจ็ดจุดห้า เก็บใส่กระเป๋าไปก่อนครับ ปอนเทคครับท็อปซีเอ็ดล่างทอง
เฉพาะทีมงานนะครับ
เร็วสุด เจ็ดจุดหก ครับตอนนี้ ตอนนี้เร็วสุด เจ็ดจุดหก นะครับนี้ โอ้เบอร์แห้งเลยเหรอ เขาจะ เจ็ดจุดห้า ได้ครับ สุดท้ายด้วยอยู่ เจ็ดจุดหก ครับ
ไลท์ชัดก็ส่งของขวัญสนับสนุนหน่อยฮะ ช่วยค่าเน็ตหน่อยฮะ ทันแล้ว เก้าวิจะบ้า
อ่ะ เรื่องแปลกครับหมามาในแท็กครับไล่หมาก่อนครับ ไอ้หน้าหมา ออกไปไล่หมาก่อนครับ